โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เอามาข่ม ผู้ช่วยจอเฮ้ย คุณไปสอนให้ลูก คุณไปสอนให้ลูกขับรถหนึ่งคือคุณต้องมีเงินออกรถใช่ไหม คุณต้องมีเงินออกรถไปดาวน์รถใช่ไหม มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะเป็นขนาดนั้นใช่ไหมที่จะต้อง ให้ลูกต้องได้รถยนต์รถเก๋ง ไม่จำเป็นแต่มันก็ต้องสอนลูกให้ขับรถเพื่อ บางครั้งบางทีอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีโง่ๆออกรถให้ ดาวน์รถให้สัก 50,000 สัก 100,000 ถ้าฟุกได้ก็จะมีคนออกรถให้ ประเด็นต่อมา ทำไมถึงจะต้อง ไปเรียนขับรถ ทั้งที่เฮ้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นนี่ วันเสาร์วันอาทิตย์จริงๆก็ คนเขาไปเรียนมหาลัยเขาแทบจะไม่ได้ใช้รถยนต์ด้วยซ้ำใช่ไหม ลูกชายคนโตของแม่นางเอกเนี่ยจำเป็นต้องออกรถยนต์ไหมไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น บางทีมีเพื่อนก็นั่งรถไปกับเพื่อน นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนไปเรียนหนังสือมันไม่จำเป็นต้องออกรถยนต์ถึงจะโก้เท่หรูขนาดนั้น ประเด็นต่อมาเนี่ย หัวใจสำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกคน <coughs> สวัสดีสาวใต้เมืองนนท์กับผมคุณน้ำพา เขาต้องการ เอามาข่มใครรู้ไหม ให้ลูกไปสอนไปเรียนขับรถ เพื่อต้องการที่จะเอามาข่ม ผู้ช่วยจอ เอามาข่มผู้ช่วยจออยู่ในนิทานเรื่องนี้ว่า ลูกมึงอะขับรถเป็นหรือยัง ลูกกูอะขับรถเป็นลูกมึงอะโง่ลูกกูน่ะฉลาด <laughs> ใครไม่ติดตามเรื่องพวกนี้คุณจะไม่รู้นิสัยพฤติกรรมของเขา <coughs> คุณกุณธิดาสวัสดีครับผม คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาไป ให้ลูกไปเรียนขับรถนั่นน่ะมันได้หลายอย่างนะ หนึ่งถ้ามีคนโง่ซื้อรถให้ลูกเขาก็ถือว่าเห็นไหมกูยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีโง่ๆซื้อรถให้ลูกกูอ้าว เป็นไงล่ะ ลูกกูได้รถฟรี แล้วก็เป็นการเฮหน้าเป็นการเยาะเย้ยลูกผู้ช่วยจอได้ว่าเห็นไหมนะลูกกูเก่ง ลูกกูเข้ามหาลัยลูกกูขับรถได้ลูกมึงขับรถไม่ได้ลูกมึงโง่เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ มีเหตุมีผลของมัน มีเหตุมีผลของมันเสมอเสมอ เสมอเสมอ <laughs> ไม่มีหรอกไม่มีหรอกที่เขา ทุกคนจำเรื่องหนึ่งได้ไหม เรื่องที่เวลา พากันแดกเหล้าอยู่ที่คอกแพะ เวลาแดกเหล้าอยู่ที่คอกแพะทำไมเขาถึงชอบไลฟ์สด ทำไมเขาถึงชอบไลฟ์สดตอนนั้นอยู่กับอุปกรณ์ความบันเทิงอยู่กับบักไหลอยู่กับ อดีตสามีของใครบางคน แดกเหล้ากันทุกครั้ง ทำไมต้องไลฟ์สด ไลฟ์สดเพื่อ ไลฟ์สดเพื่ออะไร ไลฟ์สดให้เขาได้ยินให้เขาได้เห็น เพื่ออะไรวะ ทำไมไม่กินเงียบๆไม่ การแดกเหล้าคือความสนุกสนานอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เขาอยากจะให้เห็นคือ อยากจะให้นู่นพ่อพระเอกและแม่นางเอกฝั่งตรงกันข้ามเห็นว่ากูอะสนุกสนานกูไม่เครียด <coughs> ทุกอย่างมัน มีอะไรแอบแฝงเสมอเสมอ มันมีอะไรแอบแฝงเสมอเสมอ พี่นอหนูเนี่ย พี่นอหนู เขาจะต้องเลียง่ามดากตอนนี้จะเลียทุกอย่างเพราะบ้านยังไม่เสร็จเพราะบ้านเขายังไม่เสร็จ เชื่อดิครับตอนเนี้ย บ้านเขายังไม่เสร็จ บ้านยังไม่เสร็จเขาก็ต้องเลียต้องรีบเห็นไหม เขาเห็น บ่อเงินบ่อทองอยู่ เขาเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหากับผู้หญิงนอหนูเนี่ยบ้านกูไม่เสร็จแน่ บ้านกูไม่เสร็จแน่นอน แล้วกูก็จะไม่รอเงินบักไหล ไม่รอเงินบักไหล <coughs> จะไม่รอเพราะว่ามันอีกหลายเดือนอยู่ มันอีกหลายเดือนอยู่กูจะต้องหาเงินกับใครก็ได้ กูไม่ต้องขายของก็ได้ กูไม่ต้องขายของก็ได้เพราะว่ากูก็จะเกาะแดกพี่นอนหนูไปแล้วก็อวย ผมบอกตรงนะพี่นอนหนูไม่ต้องทำงานทำการหรอกโทรศัพท์ เขาจะโทรหาพี่นอนหนูนี่บัลละ มาราธอนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แน่นอน คุยเรื่องว่า พ่อแม่ก็รักลูกไม่เท่ากัน หนูเกิดมาเนี่ยอาภัพหนูเกิดมานี่โดนครอบครัวรังแก หนูเกิดมาเนี่ยแบบว่าต้องปากกัดตีนถีบหนูเกิดมาเนี่ยไม่มีใครช่วยหนูเลย มีแต่คนรังแกหนูเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ร้อยแปดพันประการ ครอบครัวข้างบ้านก็แกล้งหนู <laughs> ผมบอกได้เลย เขาจะโทรหาพี่นอนหนูแบบมาราธอนเหมือนที่เคยโทรหาสาวผมทอง จะไม่คือจะคุยอยู่นั่นแหละครับจะคุยไม่คุยก็แชทยาวปื้น เขาเป็นคนชอบแชทชอบพิมพ์ เขาเป็นคนชอบพิมพ์ชอบโทรคุยนั่นแหละ คุยยังกันเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะ บ้านยังไม่เสร็จ ตราบใดที่บ้านยังไม่เสร็จ เขาจะเลียง่ามดากพี่นอนหนูไปเรื่อย ไอพี่อ่ะพี่ดีพี่ธรรมะธรรมโมโอ้ยขอดมดากหน่อยขอดมดากหน่อย พี่ดีเนาะพี่ดีเนาะแต่อย่าเผลอนะ อย่าเผลอนะ พี่นอหนูอย่าเผลออย่าเผลอไปพูดเอาชีวิตตัวเองเอาชีวิตตัวเอง พูด พูดชีวิตตัวเองถ้าเผลอเอาชีวิตตัวเองตั้งแต่เกิดมานะพี่หนูนะแล้วชีวิตเนี่ยเขาจะฟัง ผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะฟังเขาจะฟังเขาจะฟังคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อผู้หญิงคนเนี้ยพี่นอหนูเป็นคนที่อ้าวพ่อแม่รังแกเหมือนกันกับกูกูก็จะเอาเขาจะเอาตัวตนของเขาเขาจะเอาตัวตนของเขาสวมเป็นพี่นอหนูทันที เขาจะฟังอีนี่มีจุดบกพร่องอะไรอีนี่โดนพ่อแม่รังแกใช่ไหมอ๋ออีนี่โดนญาติพี่น้องด่าโอ้อีนี่โดนญาติพี่น้องโกงอ๋อมันจะฟัง ผู้หญิงคนนี้เขาจะฟัง ที่เขาฟังคุยโทรศัพท์นานๆเขาจะฟังว่าชีวิตของมึงอะเจออะไรมาบ้าง แล้วกูก็จะเป็นคุณหมอกูจะเป็นคุณหมอประสานแผลมึง ประสานแผลมึงแล้วกูก็จะเข้าใจมึงเข้าใจมึง เขาจะคุย การคุยนานๆเนี่ยการคุยนานๆเขาจะฟังอ๋อโดนพ่อแม่รังแกเหมือนหนูเลยเนาะนี่เขาจะทั้งที่พ่อแม่ไม่เคยรังแกเขาเขาจะบอกเหมือนหนูเลยอ่ะพี่เหมือนหนูเลยนะพี่แบบโดนรังแกเหมือนหนูเลยน่ะ ญาติพี่น้องก็เกลียดหนูเหมือนกันเลยอ่ะเราเหมือนกันเลยนะหัวอกเดียวหัวอกเดียวกัน ทั้งที่เรื่องทุกอย่างทั้งที่เรื่องทุกอย่างไม่มีในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง พี่นอนหนูก็จะเจอ ยิ่งเล่าไปเรื่อยๆยิ่งเล่าไปเรื่อยๆถ้า สังเกตดูนะครับถ้าพี่นอนหนูชอบเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด อีนี่จะเข้าวัด อีนี่จะไปวัดแล้วทีนี้ อีนี่จะไปวัดทำบุญเหมือนหนูก็เหมือนพี่แหละอยากจะเข้าวัดเหมือนกันแต่เข้าวัดทีไรน่ะไปเข้าวัดอยู่ใกล้ๆอ่ะมีแต่สายตามองหนูแปลกๆทั้งๆที่หนูก็เป็นคนเข้าวัดเข้าวานะคะ มันจะเข้าวัด มึงทำอะไรพี่นอนหนูทำอะไรกูจะทำเหมือนมึงเป๊ะ กูจะทำเหมือนมึงเป๊ะเลยเพราะแบบชีวิตเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกัน สังเกตไหมสังเกตสาวผมทองไหมสาวผมทองเนี่ยชอบอะไรรู้ไหมชอบกินเหล้า ชอบกินเหล้า อีนี่เป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ชอบมานั่งฟังโน่นนั่นนี่หรอกมานั่ง มันจะไม่ค่อยชอบนั่งแดกเหล้าเท่าไหร่มันจะกินเงียบๆของมันอีผู้หญิงคนหนึ่งแต่ มัน ถ้าเกิดว่าเอามึงไม่มานั่งอยู่ด้วยมึงต้องอยู่ในร่วมวงเฮ้ยเราแบบกินเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> เขาจะต้องสวมวิญญาณเป็นเหมือนกัน สวมบทละครเป็น